เงินแสนเงิน
อ้าว
เงิน
ล้านตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นทองคำ
กับเงินแสน
เออที่ได้นั่นแหละที่ได้ขี่รถตู้บานเปลี่ยนเป็นรถตู้แม่นบ่
ที่รถโตบอได้ฟอร์จูเนอร์
เพราะจนเด้อว่าเอาแล้วเสียรถตู้
มันขี่หน่อยๆ รถโต
รถตู้ยังเอาผ่าน รถตู้เอาผ่าน
เอาให้พ่อเท่าเลยนะ
นั่นแหละ เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเมาเวลาเมาก็อย่าขี่รถหลาย
ผูกคนละ พ่อผูกเดียวพ่อดอกเออ
บ่ได้ขี
มันสิล่มมันสิ่หยังก็สิมาหา
ขี่แต่จักรยาน
ดูผมเลย
ขี่รถไหล
มีนะไม่ใช่ผูกผูกคนละเส้นแต่ผูกให้ตาไปเลย
คอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันใดอันใดเจ็บปวดก็คอยมันหาย
เออให้ป่วยให้เจ็บให้ไข้
อันใดพอปรุงได้ก็ปรุงอันใดพอรับตาข้างหนึงก็รับ
ให้พ่อใหญ่แล้วก็บีกระนวดอยู
อย่าไปซีเรียสมันชีวิต
พวกก่ระสิผูกใหญ่แต่พ่อใหญ่ผูกกัน
ต่อจากนี้ไปหาแต่ความสุขใส่ของ
ตา เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย
เอาให้
ตา
ไหน
คลายความจมลง
ค่ายความจม
เราผูกเก้าเนี่ยนะเราก็ผูกเก้าดอก
ค่ายความจมแล้วอ่ะ
แข็งแรงเลยจ้าอย่าให้เจ็บอย่าไข้เด้ออยู่
เอาผูกให้ตานั่นสายสิญจน์ผูกหมด
ลูก
นี่น้ำร้าน
คนที่รู้จัก
ไปเออ
โดน
ผูกให้ตาพร้อมผูกคนละเส้นนะ เอาเอาว่ากันยัง แต่เราผูก เออ
อวยพรยายให้ยังปิ่นกินเขาได้หลาย
รวยรวยเฮง
ๆเอามาผูกเขา
อยู่
เฮง
ยังหา
เออ
เฮงเฮง
บอกให้เราที่เขาหลายเนี่ย
เออบอกเรากินเขาได้หลาย
ผูกให้ตาแล้วบอก เขาไม่ลดทุนเลย
เอาผูกเอา
เอามา
บ่แล้วคน
นะคะ
ต่อไปนี่ไอ้รถจริงเลย
อาหนูก็ขอให้ตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เฮ็ดแล้ว
มาเทื่อใดก็ให้พ่อ
ย่ายเบิด
อืม
ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้จับเงินล้านเงินแสน
อืมสมพรปากนะ
ที่ได้สำบาย
อืม
ลูกหลานก็ให้ได้เพิ่ง
อืมสมพรปากนะ
อย่าทิ้งกับแม่เด้อ
โอ้ย
อยู่นำกันไปนานๆ
บอกไฟจะเบียดเบียน
อย่า
โลกให้มาจริงๆ
อย่าผิมอย่าป๋าเพิ่นอยู่นำกันไปโดนๆให้ได้จับเงินแสนเงินล้านเฮ็ดหยังก็ค้ำมากให้ได้เขาหลายๆให้ได้งัวหลายๆ
เงินที่ เงินล้าน
ว้าย
เลี้ยงงัวอยู่ เลี้ยงอยู่บ่
งัวงัวเขาด่าก็ได้เอาเฮ็ดให้เขาอยู่ซื่อๆนี่มันไม่อย่างเลย
เอาให้ซื้อลอตเตอรี่ให้ถูก
อืมเออซื้ออยู่ว่าตะเลียงก็ถึงเสีย
บ่ว่าไปมันบ่ได้เฮ็ดมันเบิด
โอ้เฮ็ดให้ลูกให้เจ้าว่าแบ่งให้ลูกให้เจ้าว่าบ่ว่า
ลูกหยาบ
โรคภัยก็บ่ให้มี
ผ้ายังกินน้ำผุนอะไรกินน้ำผุนเนี่ย
โจงมาแม่นี่โจงมาแม่นี่ป้าป้าเนี่ยโจงมา
ในช่วงในเศร้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ
ปล่อยวัดละเดียวนี่
เออเขาแต่
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ผู้ใหญ่เบิดฝ่าย
บ่เจ็บบ่ป่วยบ่จน
แต่ว่ามันหมดภาระเลย
กันแล้วจ้ะ
มีเงินทอง
สบายใจผมยังพอภาระ
เป็นล้านล้าน
อืม ม่วนเก่าหายม่วนใหม่ก็หายไปเบิดเอาเดี๋ยวใส่กินของเขาเขาพากินเรื่อยกิน
เออ รวมรวมสุขภาพแข็งแรง
รักษาสุขภาพเจ้าของเจริญ
อืม อืม อืม
เอาไปเพิ่มก็
อืม อืม
ดอกมะลิก็มีตัวไปเก็บมาใส่
เอ้า ยังพี่พี่โป้ยังมาให้หมดบ่เดี๋ยวนี้โอ้เทวดา
อย่างพันเจ็ด
ซื้อพี่โป้ไว้เด้อเราเพิ่นโทรไปเลยโทรโทรมาเพิ่นถึงเนี่ยต้องซื้อพี่โป้ไว้ว่าซั่น อืม
เอาพ่อหมอไป
เอาอย่างนั้น
โอ้เราเตรียมฝ่ายมาอยู่นี่
อันมันติดกระเป๋ามา
เอาไป
บ่คันผู้คนสิผูกอีกว่าซั่นดอก
พอแล้ว
จะจอยลง
เอาผูก
ฝ่ายน้ำได้นวดไปฝ่ายผูกแขนอีก
เออ
อืมอืม
ขอขอสอง
ฝ่ายหลาย
เอานี่เอาไป
เส้นในพิเศษพิเศษ
ประเทศก็เหิน
เอาตัดเอาไปตัด
ขอสองเส้นพิเศษแน่
ตัดเบิดนั่นละ
ขอของเสร็จนี่เพิ่นเพิ่นซื้อครูให้
ติดเลยจาก